สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็เป็นเลข นะครับเลขดับสนิทหลักหน่วยบนนะครับสถิติเลขดับสนิทหลักหน่วยบนนะครับผมก็จากทั้งหมดที่เราใช้นะครับสูตร ก็ประมาณ58สูตรนะครับ58สูตร นะครับ หลักหน่วยบน58สูตรซึ่ง ทำทีละสูตรไม่ได้นะครับมันเยอะเกินนะครับ เราจะมาดูนะครับในส่วนของ เลขดับนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับมาดูก่อนวันที่16ตุลานะครับ16ตุลา ก็2สูตรนี้หลุดนะครับผม หลุดนะครับหลุดจากทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะ13สูตรสูตรนี้หลุดนะครับผม2สูตรนี้หลุดนะครับ หลุดแบบว่า เพิ่งหลุดครั้งแรก นะครับเดี๋ยวจะให้ดูครั้งแรก เนี่ยครับ คือสูตรนี้นะครับ คือสูตรนี้นะครับสูตรนี้ หลุดครั้งแรกนะครับของสูตรจากสถิติที่เราใช้นะครับ16มีนา62นะครับจนถึง16ตุลา63นะครับก็ประมาณ30กว่าสูตรนะครับเกือบ40นะครับสำหรับเนี่ยสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับเนี่ยยังไม่หลุดเนี่ยครับยังไม่หลุดที่วงกลมไว้ก็คือสูตรสถิติแบบดับสนิทยาวๆนะครับ ก็ประมาณ30กว่างวด30กว่างวดนะอันนี้ก็คือ30กว่างวดเนี่ยเพิ่ง หลุดครั้งแรกนะครับ2สูตรนี้เพิ่งหลุดครั้งแรกนะครับเนี่ยครับคือสูตรตัวนี้เลยเนี่ย ก็พลาดอย่างน่าเสียดายนะ สำหรับ สูตรที่เรา เข้านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10สูตรนะครับ2สูตรเราดับนะครับก็สรุปว่า หลุดนะครับ หลุด2สูตรจากทั้งหมด12สูตรนะครับก็ มาดูในส่วนของ1พฤศจิกายนนะครับงวดที่กำลังจะถึงนี้นะครับ1พฤศจิกา63นะครับก็ใช้สูตรเหมือนเดิม13สูตรนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12สูตรเหรอ ถูกแล้วครับสูตรเดิมก็คือ12สูตรนะครับก็จะมีด้วยกัน3 6 5 9 0 8 1 3 8 7 4 4นะครับผมก็ เด่นก็คือเลข2นะครับ0 1นะครับ0 1ดับนะครับ2เด่น3ดับ4ดับ5 6ดับ7ดับ8ดับ9ดับนะครับเด่นที่สุดก็คือ2นะครับซึ่งมันจะขัดกับ เลขดับนะครับเลขดับ สนิท หลักบนน่ะ มันขัดกันมากเลยหรือว่า มันขัดกันก็คือ หรือว่า2จะหลุดนะครับ2งวดนี้จะเอาไม่อยู่ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะ แสนบวก หลัก หน่วยครั้งที่3นะครับแสน ก็จะหลุดแค่2ครั้งนะคือปีที่แล้วนะครับ เราใช้สถิติตั้งแต่16มีนา62นะปีที่แล้วสูตรนี้ที่มันหลุดนะครับที่มันหลุดก็จะเป็นงวดประจำวันที่16มิถุนายนนะครับ16มิถุนา ปี62คือครั้งที่1นะครับ16มิถุนาปี62นะครับครั้งที่1นะครับหลุดได้ยังไงนะครับหลักแสนนะครับบวก หน่วยครั้งที่3นะครับ หลุดคือ5แล้วก็งวดประจำวันที่ นะครับ วันที่1งวดประจำวันที่1นะครับ1 1 1ธันวานะครับหลุดได้ยังไงหลุดคือเลข5นะครับแสน บวก0บวก5นะครับก็หลุดที่หลักร้อยนะครับ สูตรนี้นะครับสูตรนี้เราหลุดแค่2ครั้งนะครับของปีที่แล้วสำหรับปีนี้ยังไม่หลุดหรือว่า เลข2นะครับดับบนทุกหลักจะหลุดหรือเปล่าหรือว่า สูตรหลักหน่วย จะหลุดหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเข้า จะมานะครับหรือว่าเลข2จะมา สูตรนี้จะดับ จะเอาไม่อยู่ นะครับจะเอาไม่อยู่ตัวนี้จะมา ฉะนั้นผมจะให้ตัวกันก็คือ เลข1นะครับกันแล้วก็เลข3นะครับก็ให้3ตัวเลยนะ ก็คือ2นะครับ2 1และ3นะครับ1และ3นะครับก็สำหรับ นะครับเลขหลักหน่วยบนนะครับก็เลขเด่นที่สุดนะครับก็คือ2นะครับ2นะครับไม่รู้ว่าสูตร ดับหลัก ดับบนทุกหลักจะหลุดหรือเปล่านะจะหลุดหรือเปล่านะครับ จะหลุดหรือเปล่านะครับ ก็เด่นที่สุดหลักหน่วยก็คือ2นะครับมันขัดแย้งกันนะครับอันนี้ดับก็คือไม่มาแต่อันนี้บอกว่ามานะครับหลักหน่วยบอกว่ามา มันขัดแย้งกันฉะนั้นก็ผมจะให้ตัวกันก็คือเลข1และเลข3นะครับในหลักหน่วยนะ สรุปนะครับผมหลักหน่วยบนนะครับงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน63นะครับเด่นก็คือ2 1 3นะครับ1กับ3อาจจะหลุดนะครับผมจะให้เป็นตัวกันนะครับผม นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นแค่แนวทางของสูตรเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเลขดับหวยเด็ดในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม